ฮ่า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  บางกอกเลกาซี่เย่ ยังนำ motherfucker เฮ้ สุขสบายกันไหมล่ะครับท่าน เงินที่ได้จากการคอร์รัปชัน ไม่เห็นมีหมาตัวไหนออกมายอมรับมั่งสงสัยเรามันคนละชั้นพวกผมคงไม่ใช่คนละมังต้อนรับสู่กรุงเทพมหานครต้อนรับสู่ความคึกคะนองจะดีจะชั่วแล้วแต่จะมองดิจะสุขจะทุกข์มึงก็คงต้องเข้ามาลองแต่ระวังกระเด็นกระดอนถ้าไม่มีทองมึงอาจไป get along กูอยากจะ flex ว่าที่กูรวยนี่ไม่ได้ใช้วิธีโกงกูรวยด้วยตัวกูเองและนี่แหละคือวิธีโอมจะบาเลนออฟไว้จะกุชชี่หลุยละวีโลนแต่นักการเมืองแม่งเหมือนกับพระที่จ้องจะเย็ดแต่หีโยมไอสัตว์เอ้ยอยู่จนชินละครับอะไรที่มันไม่ดีไอสัตว์ก็โทษแต่ชินวัตรกูปาดเหงื่อและพิงพนักคิดแค่ถ้าคิดจะพัก ไอพวกแก่ๆอะควรจะพักกูเห็นแล้ว what the what the fuck บีนี่ครับทหารนครที่ราชประสงค์คงแยกไม่ออกระหว่างทหารกับฆาตกรตำรวจน่ากลัวกว่าโจรเพราะใช้อำนาจเอาเปรียบแต่ราษฎร มีรองนายกกันไว้ทำไมในเมื่อวันๆท่านสักแต่ว่าจะนอนอะสุขสบายกันไหมล่ะครับท่าน เงินที่ได้จากการคอร์รัปชัน ไม่เห็นมีหมาตัวไหนออกมายอมรับมั่งสงสัยเรามันคนละชั้นพวกผมคงไม่ใช่คนละมั้งยินดีต้อนรับสู่กรุงเทพมหานครต้อนรับสู่ความคึกคะนองจะดีจะชั่วแต่จะมองดีจะสุขจะทุกข์มึงก็คงต้องเข้ามาลองแต่ระวังกระเด็นกระดอนถ้าไม่มีทองมึงอาจมีแค่อารองขอโทษทีที่กูเป็นคนมุทะรุจุให้ทำไงได้กูโตมาในยุคประยุทธ์อ้าวฟังเพลงเมกาไม่ได้ฟังวิทยุและกูไม่ได้หัวอ่อนบวกไม่บวกแล้วแต่ปุ๊อ่ะก็หัวแข็งแต่กูก็ไม่ได้หัวคุยอ่ะไม่เหมือนผู้หญิงที่จ้องจะหาแต่ผัวรวยกูบอกตรงๆถ้าเจอกับกูไม่น่าห้าวเพราะว่ากูอาจจะยิงมึงตายถ้าอยู่ในสองสี่เก้าเก้ามึงบ้าเปล่าขอโทษทีที่หัวขบฏสังคมแม่งเสือกมันเหมือนกันหมดไม่ว่าคนที่จะเหลือจะอดถ้ากูไม่เปลี่ยนเมื่อไหร่จะจบอ่ะยืนอยู่หน้ากระจกนี่คืออะไรกำลังประสบมาคิดดูแล้วช่างน่าตลกเมื่อไหร่บางกอกกูจะสงบไอสัตว์ Please กรุงเทพ ชีวิตที่ดีที่ลงตัว พ่อเฮีย